ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์นะคะ วันนี้มาพบกับตัว Mazda สอง SKYACTIV หนึ่งจุดสาม S Leather ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เป็น Mazda สีขาวสวยมากนะคะ ลูกค้า อ่า มาพร้อมล้อแม็กจาก Mazda นะคะ คันนี้สวยมาก อ่า เดี๋ยวพาไปดูภายในกันเลยจ้ะ
ภายในนะคะ แน่นอนเปรเป็นกระจก อ๋อ ปรับไฟฟ้า
แล้วก็เป็นคาร์บอนลายคาร์บอนแบบนี้เลยสวยมาก
อ่า คันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย ใช่ไหมเอ่ย อ่า เซตได้เนาะนี่
อ่าใช่ตั้งตั้งเซตได้ค่ะเซตเบาะได้
อ่าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังรอบคันเลย อ่า พวงมาลัยค่ะ มัลติฟังก์ชันนะคะ ใช้งานง่ายก็คือใช้งานที่พวงมาลัยได้เลย
เลขไมล์
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย นะคะ ไมล์แท้ไมล์จริงไมล์ตามนี้เลยค่ะ อ่า
อันนี้จะเป็นหน้าจอไม่ใช่ระบบสัมผัสนะคะ แต่ว่าจะควบคุมด้านล่างข้างๆเกียร์แบบนี้เลย
อ่า ควบคุมจากปุ่มที่อยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ควบคุมง่ายนะคะ
อ่าแล้วก็
ใช้งานง่าย
คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา
อ๋อเป็นเกียร์ออโต้จ้ะ
นะ อ๋อ ออโต้ อ่า ออโต้ โอเค
คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า อ่า แอร์เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ตามนี้เลยนะคะ ลูกค้า คอนโซลหน้าเป็นหนังตะเข็บขาวนะ คันนี้ข้างประตูก็เป็นตะเข็บขาวเหมือนกันนะคะ เป็นหนังตะเข็บขาวทั้งคันเลยรอบคันเลยนะคะ ลูกค้า
อ่า เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คันนี้มีแอร์แบ็กนะคะ อ่า ห้องผู้โดยสารก็ไม่แคบนะคะ Mazda คันนี้ อ่า ก็คือนั่งสบายอยู่ อ่า ช่วงล่างเขาดีนะ Mazda อ่า ตามนี้เลยเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังรอบคันเลย กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ อ่ะ ล้อแม็กทั้งสี่ล้อ ไปค่ะในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ฝากระโปรงด้านหลัง อ่า กว้างขวางบรรจุสัมภาระได้ ใส่จักรยานแบบพับได้เลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ครบนะ อ่า อุปกรณ์จะอยู่ใต้พรมนะคะ ไปค่ะ ถ้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาได้ที่รถบ้านสหยานยนต์ค่ะ ของเราตั้งอยู่ที่ถนนรัตนาธิเบศร์ จังหวัดนนทบุรีนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าดำเนินการทางเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยเนาะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ หลังจากอนุมัติมารับรถได้ที่สหยานยนต์นะคะ ของเราเปิดทำการทุกวันเลย ลูกค้าต่างจังหวัดก็จัดได้นะ เข้าโปรโมชั่นฟรีดาวน์เหมือนกันค่ะ อ่าในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ เครื่องยนต์ Mazda คันนี้
เป็น
ค่ะ
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม Skyactiv นะคะ ลูกค้าคันนี้สวยมาก เครื่องยนต์ยังดียังมีแต้มสีอยู่เลย คันนี้ยังดียังนิ่งนะคะรับประกันเลยลูกค้าร้านเรานะคะรถทุกคันไม่มีชนหนักน้ำท่วมอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ มามาที่ราคากันเลย ราคาคันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถทักได้ที่เพจรถบ้านสายยันยนต์หรือว่าโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ